กลุ่มเปราะบางกลุ่มนี้วันที่ สิบ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด มี ห้า ข้อนี้ได้เงิน หกร้อย บาท ดูเลยคุณได้ไหม สำหรับกลุ่มเปราะบางจะประกอบไปด้วยหลายกลุ่มคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุ และก็กลุ่มของคนพิการนั่นเอง ซึ่ง ก็จะมีการได้เงินแตกต่างกันออกไป แต่ในคลิปนี้จะเป็นกลุ่มเปราะบางกลุ่มไหน ก็คือกลุ่มเปราะบางที่มี ห้า ข้อนี้ คุณจะได้เงิน หกร้อย บาท นะ เรื่องนี้คือเรื่องที่สำคัญมากๆครับ มาดูกันทั้ง ห้า ข้อนี้ว่า คนในชุมชนคุณ คนในหมู่บ้านคุณ คนในละแวกใกล้เคียง คนในบ้านของคุณ จะมีคนที่มี ห้า ข้อนี้หรือเปล่า ถ้ามีได้เงินแน่นอน หกร้อย บาทครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเงินเป็นเงินสดด้วย สามารถพอได้แล้วสามารถนำออกมาใช้ได้เลยนะครับ โอเค มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งครับ สำหรับกลุ่มเปราะบางกลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มแรกก็คือ กลุ่มที่จะได้ครับ ข้อแรกครับก็คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มของเด็ก นะ แต่คำว่าเด็กเนี่ยมันก็จะกว้างนะครับ ตั้งแต่เด็ก เกิดมาวันแรกลืมตาดูโลกเลยก็คือเด็กแรกเกิด จน ก็คืออยู่ในวัยเด็กนะครับ วัยเด็กตอนต้นนะฮะ ตรงนี้ก็คือกลุ่มเปราะบางกลุ่มนี้คือกลุ่มเปราะบางกลุ่มนี้ต้องได้รับความดูแลเป็นพิเศษ เพราะว่ารัฐเนี่ยต้องการที่จะทำให้เด็กที่เกิดมานะครับในประเทศไทยทุกๆคน ได้รับการดูแลได้รับการเอาใจใส่ ในส่วนของ โภชนาการอาหารนะครับ ก็หกร้อยบาทตรงนี้เนี่ยก็เข้ามาช่วยเหลือตรงนี้ได้ โอเคทีเดียวนะครับ ก็ ช่วยซื้อ อุปกรณ์นะครับในการดูแลเด็กนะ แล้วก็ให้บุตร หลาน คนในชุมชน คนในที่อยู่หมู่บ้านคุณนะครับ คนในบ้านคุณเนี่ย ที่ต้องการความดูแลตรงนี้ก็สามารถได้รับตรงนี้ได้ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องมีกลุ่มเปราะบางกลุ่มเด็กอยู่ในบ้านครับ นี่คือข้อที่ หนึ่ง ข้อที่สองครับก็คือต้องมีเด็กแรกเกิดในบ้านนี่คืออันนี้คือกลุ่มเปราะบางเจาะจงเข้าไปอีกนะครับ ก็คือในห้าข้อนี้คุณต้องมีหมดทุกข้อนะถึงจะได้นะครับ เป็นมีเด็กแรกเกิดอยู่ในบ้าน หากคุณมีเด็กแรกเกิดในบ้านครับ คุณมีแนวโน้มที่จะได้เงินในครั้งนี้ นะนี่คือข้อที่สอง เพราะว่า รัฐจะสนับสนุนเงินตรงนี้ครับสำหรับกลุ่มที่เป็นเด็ก นะดังนั้นเนี่ย หากว่าเป็นเด็กจริงๆเลยก็คือนับตั้งแต่วันแรกที่ลืมตาดูโลกเนี่ยก็คือเด็กแรกเกิดเลยครับ แต่ตรงนี้เนี่ยการจะทำได้ คือเด็กเขาเพิ่งเกิดมานะครับ ตัวผู้ปกครองเองต้องเป็นคนทำเรื่องให้นั่นเอง นี่คือข้อที่ สองครับ มีเด็กแรกเกิดในบ้าน ทำให้ มีข้อสองครับต่อไปข้อที่สาม มีเด็กหรือว่าบุตรเนี่ยที่อายุไม่เกินหกปีในบ้าน ก็คือเด็กได้เกิดตั้งแต่ได้เกิดมาครับลืมตาดูโลกวันแรก จนถึงหนึ่งเดือนหนึ่งขวบนะสองขวบสามขวบสี่ขวบไม่เกินหกปีครับไม่เกินหกขวบนะ ก็จะถือว่าได้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีบุตรหกปีไม่เกินหกปีอยู่ในบ้านก็สามารถรับเงินตรงนี้ได้ โอเคนี่คือข้อที่สาม ข้อที่สี่ครับมีบุตรที่อายุหกปีเต็มเลย ก็ยังได้ครับแต่ห้ามเกินหกปีในบ้านหากตอนนี้เนี่ยคุณดูครับบุตรหลานที่อยู่ในบ้านของคุณในชุมชนของคุณในละแวกใกล้เคียงหรือคนที่คุณดูคุณดูเผื่อเขาเนี่ย เขามีอายุเท่าไหร่แล้วถ้าอายุเจ็ดปีอย่างนี้แปดปี เก้าปีสิบปีเป็นเด็ก วัยเด็กที่แบบวัยเด็กตอนต้นวัยเด็กตอนกลางต้องเป็นตอนต้นนะครับถ้าเป็นตอนกลางตอนปลาย ตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ได้แล้วก็คือพูดง่ายๆคือเกิน หกปีไม่ได้หกปีหนึ่งเดือนก็ไม่ได้แล้วต้องหกปีเต็มครับยังคงได้รับอยู่นะตรงนี้คือเรื่องที่สำคัญมากๆครับมีบุตรอายุหกปีเต็มได้แต่ห้ามเกินหกปีครับ นี่ข้อที่สี่ ข้อที่ห้าครับ คุณจะต้องผ่านการลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรด้วยเพราะว่าเงินในครั้งนี้คือเงินอุดหนุนบุตร คือให้สำหรับบุตรนะครับให้สำหรับครอบครัวหรือว่าพ่อแม่ที่มีบุตรอายุตั้งแต่แรกเกิดครับจนถึงอายุหกปีครับรัฐสนับสนุนให้ถึงหกปีเต็มเลย เพียงแต่ว่าคุณต้องรีบไปลงทะเบียนครับรับเงินตรงนี้นะ ก็ถ้าหากว่าคุณยังไม่เคยลงทะเบียนรับเงินตรงนี้มาก่อนเลยนะครับหรือเพิ่งรู้ครั้งแรกว่ามันมีเงินโครงนี้โครงการนี้ด้วยเหรอ วิธีการไม่ต้องห่วงเลยผมใส่วิธีการเอาไว้ให้หลังวิดีโอนี้คุณสามารถไปจัดการลงทะเบียนได้เลยครับแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นสวัสดิการของภาครัฐผม คือทุกๆท่านเนี่ย การที่ได้รับสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเราไม่ใช่เป็นภาระของสังคมหรืออะไรพวกนี้นะครับเราต้องเข้าใจว่าอันนี้คือสวัสดิการของรัฐคือสิทธิ์ที่คุณจะได้รับคุณต้องภูมิใจครับต้องคือมันเป็นการเงินเงินได้รับเงินแบบมีเกียรตินะหลายคนเนี่ยที่ผมทำคลิปนะครับ หลายๆคนก็พิมพ์มาพูดกันใต้คอมเมนต์แต่ละคลิปเลยครับว่า บางทีก็บอกว่าเงินเนี่ยโอ้ยไม่ดีมัน ลดเกียรติเรา คือ ตัวเงินมันน่ะไม่ได้มีผลอะไรนะครับบางทีเราคิด ไปแบบนั้นแต่คุณต้องเข้าใจครับว่าคนที่เขาทำเงื่อนไขของโครงการนี้คือคนที่ทำตั้งต้นทำที่ทำโครงการแต่ละโครงการขึ้นมาโดยเฉพาะโครงการนี้เนี่ย คือเขาตั้งใจทำเพื่อจะช่วยเหลือเป็นสวัสดิการของรัฐซึ่งสวัสดิการของรัฐหมายความว่าคุณจะรับก็ได้จะไม่รับก็ได้ คือ มันไม่มีบวกหรือลบครับ มันคือคุณจะเอาหรือไม่เอา ขึ้นอยู่กับคุณถ้าคุณจะเอารัฐก็มีพร้อมให้คุณถ้าคุณไม่เอาก็ไม่เป็นไรรัฐก็ไม่เป็นไรครับดังนั้นเนี่ย การรับเงินตรงนี้คือเงินแบบมีเกียรติเหมือนกับคนที่ได้บัตรสวัสดิการของรัฐเนี่ยคือมีเกียรตินะครับ คือมันเป็นเกียรติเพราะว่าอะไรเขาไม่ได้บังคับ ให้คุณว่าต้องห้ามเอาหรืออะไรเงี้ยคือเขาก็เปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับที่เป็นคนไทยและถ้าเกิดว่าคุณมีคุณสมบัติที่ผ่านอ่ะคุณก็จะผ่านได้บัตรสวัสดิการอันนี้ก็เหมือนกันครับเงินอุดหนุนบุตรเนี่ยเขาก็เปิดโอกาสให้คุณได้ไปลงทะเบียน ใครยังไม่ลงทะเบียนก็ไปลงทะเบียนนะถ้าลงทะเบียนแล้วผ่านคุณก็ได้เงินไม่ผ่านก็ไม่ได้เงินก็ไม่เห็นมีอะไรที่จะต้อง กังวลนะครับดังนั้นเนี่ยให้เข้าใจตรงนี้นะวิธีคิดตรงนี้เนี่ยคุณจะได้เปิดกว้างไงว่าเมื่อคุณได้เงินตรงนี้มาแล้วนะในอนาคตเนี่ย คุณอาจจะเติบโตขึ้นไปนะครับร่ำรวยรวยมากคุณก็มาช่วยเหลือสังคมนะเอาเงินรายได้ต่างๆมาช่วยเหลือสังคมอาจจะช่วยเหลือรัฐอาจจะช่วยเหลือในวงของคุณในชุมชนคุณในหมู่บ้านคุณอาจจะเป็นการให้งานของคนที่ไม่มีงานตกงานอะไรพวกนี้ คุณก็สามารถช่วยเหลือได้นั้นเนี่ยให้เข้าใจตรงนี้เลยว่าการรับเงินไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆของภาครัฐเนี่ยผมต้องพูดประเด็นนี้นะครับก็คือการรับเงินในต่างๆเนี่ยถือว่าเงินทุกเงิน มีเกียรตินะครับคนที่รับเงินเนี่ยมีเกียรติแล้วก็ รัฐต้องการช่วยเหลือครับเขาก็ต้องการเขาต้องการช่วยเหลือคนถ้าเกิดว่าไม่มีคนต้องการให้ความช่วยเหลือเลยเขาก็ไม่ได้ทำตามวัตถุประสงค์ของรัฐดังนั้นเนี่ย การที่คุณเข้าไปรับความช่วยเหลือครับ หรือว่ารับ เงินตรงนี้เนี่ยก็คือเงินที่ควรจะได้ของคุณอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยคุณก็ เป็นคนไทย ก็อย่าลืมไปรับโอกาสตรงนี้ด้วยครับมันคือโอกาสที่คุณควรจะรับนะสำคัญมากๆครับอ่าก็ผ่านการลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรถึงจะได้ส่วนใครที่ลงทะเบียนแล้วคุณผ่านการลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรแล้วก็สบายใจได้คุณได้เงินตรงนี้แน่นอนเพราะมีห้าข้อนี้แล้วครับ อ่าโอเคนั้นเงินอุดหนุนบุตรคืออะไรครับคือเงินอุดหนุนบุตร หรือว่าเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเป็นมาตรการช่วยเหลือค่าเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจนถึงอายุหกปีใช่ไหมเป็นการช่วยเหลือเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดครับ คือเป็นสิทธิประโยชน์ที่คุณควรจะได้รับครับนะ ส่วนคุณจะทำงานอย่างอื่นเพิ่มเติมเนี่ยอันนี้ก็ต้องทำอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าเงินตรงนี้ก็เข้ามาช่วยแบ่งเบา ให้ คือบุตร ทุกคนนะครับเด็กทุกคนที่เกิดมาบนประเทศไทยเนี่ยพื้นแผ่นดินไทยคือสมบัติของชาติคือสมบัติของประเทศอยู่แล้วนั้นเนี่ย ทางภาครัฐก็ต้องสนับสนุนของสมบัติเหมือนกับคุณมีบ้านเนี่ย แล้วรัฐรัฐเนี่ยก็คือ ภาครัฐเนี่ย คนทั้งประเทศคือคนที่อยู่ในบ้าน ที่เรียกว่าประเทศไทยนะครับ ดังนั้นเนี่ยประชาชนทุกคนเนี่ยก็ คือคนทางภาครัฐก็อยากจะให้ประชาชนทุกคนหรือคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยอย่างคุณเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวอยู่ในบ้านนะครับคุณก็อยากจะให้คนทุกคนมีความสุขดีใช่ไหมครับอันนี้ก็เหมือนกัน รัฐที่เขาเป็น ที่เขามีประชาชนเป็น อยู่ในบ้านที่เรียกว่าประเทศไทยเนี่ย ก็อยากให้ประชาชนดีขึ้นก็เลยออกโครงการเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเป็นสวัสดิการสังคมสวัสดิการของรัฐแต่เงินโครงการนี้เนี่ยให้สำหรับเด็กแรกเกิดครับนั้นเนี่ยมาตรการนี้ก็ช่วยเหลือเด็กที่อายุถึงหกปีนะสำหรับกลุ่มผู้ปกครองที่มีรายได้น้อยดำเนินการโดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะ ก็ช่วยกันนะสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับอ่าก็วิธีการลงทะเบียนไม่ต้องห่วงหลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้สำหรับคนที่เพิ่งมารู้วันนี้ในครั้งแรกนะครับแล้วมีบุตรที่อายุยังไม่ถึงหกปีก็รีบไปทำได้เลย เงินจะเข้าครับในเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดใน วันที่สิบตุลาคม สามารถกดเป็นเงินสด ออกมาใช้ได้เลยนะเงินจะเข้าสู่บัญชีที่คุณให้ไว้ตอนลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรนั่นเองครับ นี่ก็คือข้อมูลล่าสุดครับที่นำฝากทุกท่านถ้ามีเพิ่มเติมจากนี้ผมนำมาฝากทุกท่านอย่างแน่นอนสำหรับใครที่มีห้าข้อนี้ก็จะได้หกร้อยบาทนะ เข้าไปเลย ส่วนใครที่ยังไม่ได้ก็ให้รีบไปลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตร ด่วนเลยครับแล้วคุณจะได้ ถ้าทันเดือนนี้ก็อาจจะได้ครับถ้าไม่ทันก็อาจจะได้ในเดือนถัดไป ก็รีบไปทำครับแล้วจะได้เงินเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ครับ ก็ ยินดีกับทุกท่านล่วงหน้าด้วยที่ได้เงินตรงนี้ครับนี่ก็คือข้อมูลสำคัญล่าสุดที่ฝากทุกท่าน